แม่ครับแม่ครับ หมูเด้งอยู่ไหนครับแม่
ไม่มี
แน่รอดูกันอยู่ใช่ไหมล่ะ งั้นเปิดคลิปมาขอพูดนิดเดียวละกันสั้นๆ วันนี้เราจะพามาดูแม่สายณปัจจุบันครับ แล้วก็พาไปเที่ยวในตัวเชียงรายว่าเป็นยังไงในวันนี้ หลักๆเลยก็จะพาเด็กๆครับไปดูสวนสัตว์ที่สิงห์ปาร์คครับ และสิงห์ปาร์คครับผมเคยมา 3-4 รอบแต่ยังไม่เคยเข้าจุดนี้เลย ผมเลยถือโอกาสที่จะแนะนำแล้วก็ถ่ายให้ดูว่าจุดเนี้ยที่พวกผมเข้าไปเป็นยังไงบ้างเนาะ แล้วก็จะได้เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆที่จะพาครอบครัวพาเด็กๆไปเที่ยวว่าเป็นยังไง โอเค เกริ่นแค่นี้ละกันแล้วก็ไปดูกันเลยดีกว่า เอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่า ขอสัมผัสนิดนึง จับหน่อย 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 จับสัมผัสนิดนึง เจ้าถิ่นเขากำลังจะพาไปกินข้าวฮะ อันนี้อยู่แม่สายแล้ว ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูตรงหน้าด่านครับ บริเวณที่มันเป็นน้ำท่วมเนาะ ไปดูกันครับว่าณวันนี้สถานการณ์ตรงหน้าด่านเป็นยังไงบ้าง และครั้งที่แล้วที่เรามากับพี่บอลขนมจีนแล้วก็คุณพีทครับมาช่วยตอนน้ำท่วมเนี่ย สภาพความเสียหายบ้านเรือนต่างๆ ที่เป็นประมาณนี้กลับมาแล้วเป็นยังไงบ้าง แล้วไว้มีโอกาสที่เหมาะสมครับ ผมจะเอาภาพในวันนั้นที่เราได้เข้าไปมาให้ดูแล้วกันนะ โอเค งั้นย้อนกลับมาดูที่หน้าด่านณวันนี้ในวันที่เราไปกัน ก็เคลียร์หมดแล้ว
ยังไม่หมด
ยังไม่หมด
ตามในซอกในซอยยังไม่หมด แต่พวกถนนใหญ่เส้นหลักๆนี่เรียบร้อยแล้ว
อ๋อ อ่าฮะ แต่ก็ดีกว่ารอบที่แล้วนะที่ตอนที่มา
แต่ยังในซอยก็ยังไม่ได้เคลียร์เพราะเขาต้องเคลียร์ข้างนอกก่อน
อ๋อ ตรงหน้าด่านน่าจะต้องเคลียร์เร็วที่สุด
ใช่
แต่ข้างในก็ยังเละเหมือนเดิมใช่ไหม ครั้งที่แล้วที่เรามาคือโคลนเละเลยนะฮะ ตอนนี้ก็โอเค ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเยอะแล้วล่ะ เดือนหนึ่งแล้วปะที่เรามา
ครบรอบ1 เดือนแล้ว
1 เดือน อ๋อ1 เดือนละ
ยังไม่ถึง1 เดือนเลยเรามา 1 เดือนแล้วจะน้ำท่วม
เหรอ
บอจะแม่ก็เพื่อนแม่มาตอนนั้นไง
น่า2 อาทิตย์3 อาทิตย์แม่ที่มากับพี่บอลแล้วไปไหนกันเนี่ย
กินข้าวหิวแล้ว
<laughs> อ๋อพาวนเข้ามาดูเฉยๆดูบรรยากาศ
ก็พามึงมาถ่ายไง
อ๋อครับครับ กูอีกแล้ว <laughs> มาดูทุน
มาดูฝุ่น
เดี๋ยวรถจะสะอาดเกินไป งั้นก็ขอเริ่มต้นในค่ำคืนแรกครับ คุณพีทบอกว่าเป็นร้านหมูกระทะที่อร่อยที่สุดในแม่สายวันนี้เราก็จะไปกินกัน ไม่รู้อ่ะเขาบอกไว้เป็นอย่างนั้นนะ ร้านนี้เหรอที่เด็กแม่สายเขารู้จัก
ใช่20 กว่าปี
อ๋อ อ๋อเหรอ
กูกินมา20 กว่าปีแล้วที่นี่
เออจะมีโต๊ะวะ
แล้วยังไงต่อ
แม่จองให้เพไปลงจองสองโต๊ะ
ก็ไม่มี บอยเดี๋ยวค่อยลงไปพร้อมกันก็ได้
โอ้พี่ข้าวด้วย
ร้านบัวบานตอนนั้นเขาเป็นแบบว่าเป็นชุดนะขายที่ฟุตบาทอะข้างทางกูอยากกินมากแต่ตอนนั้นไม่มีตังค์ ตอนนี้กูมากินทุกอาทิตย์อะ
ทุกครั้งที่กลับมา
ทุกวันที่กลับมาด้วย
แล้วก็ทุกวันจนกว่าจะกลับ
อืม
ชดเชยในตอนนั้นใช่ไหม
เออใช่ จนกูมาอ้วนปีตอนนี้ไง
ดีเยี่ยม
รออย่ามาโอแบบนี้
นั่งยองๆได้ไหม
ได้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 หมดได้หมดได้หมด
ไม่เหมือนที่นี่อร่อยกว่า
ทำไม
ที่นี่เขาทำสะอาดแล้วก็แบบกรอบอร่อยนุ่มมาก
เหรอ รู้ได้ไงใครบอก
มากินทุกวัน
ที่สำคัญคือมันสามารถเด้งเข้าปากเราได้
มันระเบิดอย่างนี้เลยปุ๊บ
จริงนี่
มึงอ้าปากรออย่างเงี้ยมันเข้ามานะ
อ๋อ อันนี้ไม่ใช่แค่แม่นะลูกก็เป็นเหมือนกันนะ
มันสามารถเด้งมาหาเราได้
และนี่แหละฮะทุกคนเป็นอย่างนี้แหละ อันนี้คืออะไรอ่ะดอยขุนน้ำนางนอนใช่ไหม
ใช่ใช่
เฮ้ยทำไมมันดูลูกใหญ่กว่าเมื่อวานวะมันอ๋อมันโดนฝนมันโดนฝนแล้วมันโตขึ้น
อันเนี้ย มันเป็นอีกมุมหนึ่งถ้าเราขับมาจากเชียงรายมาแม่สายใช่ไหมมันก็เป็นอีกมุมหนึ่งแต่ถ้าหากว่าเรามาแม่สายตรงเนี้ยมันก็เป็นอีกมุมหนึ่งมันก็จะมีหลาย feel ภูเขาเล็กภูเขาใหญ่แตกต่างกันไปแต่นมกูใหญ่กว่า
ส่วนตัวกูชอบภูเขาใหญ่เพราะว่าแบบภูเขาใหญ่มันจะแบบพอดี
ฝั่งนี้ก็คือดอยผาหมี ขุนน้ำนางนอนผาหมีผาฮีซึ่งไปเที่ยวไม่ได้นะคะช่วงนี้ดินสไลด์นี่ตรงนี้สวยตรงนี้สวยอย่าเพิ่งเนี่ยมันจะเป็นแยกตรงนี้แล้วก็เห็นหมดเลยก็คือเป็นวิวที่ชอบมากตรงเนี้ยมุมเนี้ย
ผามีผาหิงี้ อ่ะ อ๋อ
อันเนี้ยข้างบนก็คือแยกไปหน้าด่านฝั่งนี้ก็แยกไปแม่จัน
ฝั่งขวาไปหน้าด่านฝั่งซ้ายไปแม่จันถ้าตรงไปข้างบนมันไปไม่ได้เออสวยสวยสวยเออ เฮ้ย feel มันเหมือนต่างจังหวัดเลยอะ
อืม
เนาะ
ใช่เหมือนอยู่อำเภอแม่สายเลยเนาะ
เออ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 ใช่ใช่ใช่ไม่ค่อยไล่ชิมกาแฟผ่านช้างหมูบผ่านผา
เออ ช้างมูบ
มูบมูบมูบหรือมูบ
ช้างมูบ
ช้างหมูบมูบ
ดอยช้างมูบ
เออนั่นแหละไม่รู้อะก็เห็นเขาอ่านกันเขาเรียกกันว่าดอยช้างหมูบ
ดอยช้างมูบ
อ๋อช้างหมูบ
คนเมืองเปิดห้องดอยช้างมูบเจ้า
อ๋ออ๋อครับครับ
มีแต่คิงนะห้องพิษห้องแปรดแต่
เดี๋ยวคิงเดี๋ยวฮา คิงพระราชาฮาก็ขำพระราชาขำ
มึงคิดได้ไงวะ
<laughs> ไอเรื่องไร้สาระเนี่ยให้กูเถอะ อุ้ยวิวทุ่งนาตรงนี้สวยมากเลยนะคะ โอ้ยสวยใช้คำว่าสวยได้เปลืองมาก <laughs> เหมือนก๊อปคำมาสวยสวยสวย
พูดแบบกูอีกละ
<laughs> อ่ะอันนี้เราเข้ามาใกล้เขาเข้ามาเรื่อยๆเนาะเฮ้ยเดี๋ยวลมเสียงลมก็ประมาณนี้ตอนเช้าสดชื่น
10 โมงเจ้า
10 โมงเจ้า
ตอนนี้เขาอยู่บ้านดงเนอะ
ครับ
บ้านดงบ้านทำแม่สาย
ครับรู้ไหมว่าเลนนี้มันจะทำให้ดูบวมมากขึ้น
อ๋อเหรอ
เออ
ไม่เป็นไรปกติแบบว่าตัวจริงกูสวยอยู่แล้ว ในกล้องเป็นไงช่างมัน
เหนื่อยเหนื่อย
ตัวจริงเป็นคนสวยอะนะ
ครับไปไหนกันนะวันเนี้ย
วันนี้เดี๋ยว
กูถามรอบที่สองแล้วเนี่ย
วันนี้จะพาเด็กๆไปทานข้าวไม่รู้ที่ไหน
นั่นแหละทานข้าวนั่นแหละที่ไหนเมื่อกี้ก็บอกว่าทานข้าว
ไม่รู้ที่ไหน
อ๋อโอเค
จะไปดูแกะไหม
อ๋อโอเค
จะไปดูอะไรไม่รู้
โอเค โอเค
อร่อยทุกเมนูเธอเอาอะไร
ข้าวซอยไก่ใส่หมูกรอบ
ข้าวเปล่าครับ
ไก่ไม่เอาใช่ไหม
ครับ
ฮะ
ข้าวซอยไก่ครับ
ข้าวซอยไก่
เอาเพิ่มหมูกรอบด้วยได้ไหม
มันกวนตีนเพิ่มหมูกรอบ
เพิ่มหมูกรอบครับไม่ได้กดตีนพูดจริง
เอาจริงเหรอ
เอาจริงร้านนี้ชื่อว่าร้านโอปอก๋วยจั๊บจะอยู่ในอำเภอแม่สายไม่ไกลจากแม่สายและถ้าเราออกมาจากแม่สายตอนสายๆก็จะไม่ไกลและเมื่อกี้ก็มีเสียงตามสายบอกว่าอยู่ห้วยไข่ ความรู้สึกแรกความรู้สึกแรก
อร่อยอร่อย
เหมือนน้ำเงี้ยวเลยอ่ะ
มันคือข้าวซอยไก่
<laughs> ข้าวซอยไก่เหมือนน้ำเงี้ยว อร่อยอร่อยอร่อย
ถ้าหลังจากเอาของมาบอกเพลงก่อนนะ
ข้าวหลังจะเอาเขามาบอกเพลงด้วย
เข้าใจปะ บอกเพลงก่อน
อ่ะอันนี้เอาความรู้สึกส่วนตัวนะจากที่ได้ลองชิมมาผมชอบนะรสชาติเข้มข้นอร่อยดีครับอร่อยมากเลยถ้าใครผ่านมาก็แนะนำให้มาลองชิมดูสักครั้งนึงครับแล้วก็อันเนี้ยจะถามคุณพีทต่อว่าทำไมคนพื้นที่ถึงชอบมากินที่นี่
เพราะว่าร้านนี้มีทุกอย่างมีทั้งหมูสเต็ก
หมูสเต๊ะครับไม่ใช่หมูสเต็กถ้าหมูสเต็กเขากินกับเฟรนช์ฟรายครับ
มีข้าวมีก๋วยเตี๋ยวแล้วก็มีของหวานครบเลยแล้วก็อร่อยด้วย
แน่นอนครับว่าถ้าไม่อร่อยเนี่ยคุณไม่พาผมมาหรอกครับในส่วนของอาหารเช้าก็จะมีประมาณนี้ครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันต่อในเชียงรายนั่นก็คือสิงห์ปาร์คจริงๆสิงห์ปาร์คเนี่ยเราไปมาหลายรอบมากๆแล้วแต่โซนเนี้ยเรายังไม่เคยเข้าไปครับเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงในวันนี้
น้ำกรวดตก ตกใจ ขอเกาะหน่อยนะคะ
ใช่ไหม
ขอจับไว้หน่อยนะคะ
ใช่ไหมเรารู้จักกันใช่ไหม
ดูงงมากอ่ะ
ใครวะ
จ๋า
นี่ยิ้มว่ะ อ่ะณตอนนี้เราอยู่ที่สิงห์ปาร์คนะฮะนี่ตรงนี้เป็นไร่ชาเนาะแล้วก็มีร้านอาหารร้านกาแฟอันนี้เลี้ยวขวามานะครับพอเข้ามาจากสิงห์ปาร์ค เอาชาไทยครับ
หวานปกติ
ครับมีกาแฟไหมอ่ะ
ไม่มีครับตัวนี้เป็น tea house เลยครับ
อ๋อก็ถ่ายรูปสวยดีฮะตรงนี้แล้วก็บรรยากาศเห็นวิวประมาณนี้ครับสวยนะสวยนะแต่ถ้าคนเยอะก็จะแน่นหน่อยอันนี้เราได้มาเป็นชาไทยแล้วก็ชาไทย แอลมอนด์ฮะตรงนี้จะมีแค่ชาตอนแรกนึกว่ามีกาแฟ ได้มา70กับ75
ด้วย
ไม่ได้มีคนเห็นแค่คนเดียว
เอ๊ะ
อุ้ย
แต่มีอีกหลายคนที่เห็นเช่นเดียวกัน
ชาไทยเข้มมาก
ใช่ไหม
อืม
เอามาว่ะพี่เองบอก
เอามา
ชาไทยแล้วก็ นมอัลมอนด์
มีละออน
สองไหม
ละออนอายุเท่าใดเจ้า
อ๋ออายุ11 12
11 12ถือว่าเป็นผู้ใหญ่
เป็นผู้ใหญ่โอเคอันก็มี5คน
อ๋อ
ห้าคนนะคะ
แล้วก็มีละออน7 เดือน1คน
7 เดือนปีค่ะ
<laughs> 7 เดือนยังไม่พูดอย่างเลย
เป็นผู้ใหญ่ห้า
ผู้ใหญ่ 5ค่ะ
ค่ะ750เจ้า
คุณสมายจ่ายตังค์
รถจะเป็นระบบรถวนนะเจ้าจะพาจอดทั้งหมด5จุดจอดลงแล้วเดี๋ยวมีรถคันใหม่วนรับทุกๆ15นาที
โอเคค่ะ
อ๋อ
สามารถอยู่แต่ละจุดนั้นต่อใดก็ได้ค่ะ
เจ้า
อ๋อโอเค
อันนี้สายรัดข้อมือ
มีรถวนทับตลอด
อืมแปลว่าอะไรนะ
สแกนจ่ายเนาะเจ้า
มีเอ้ย
<laughs> คนละ150 ใช่ไหมครับ
คนละ 150
แล้วข้างในมีอะไรบ้างครับ
จะมีเป็นทะเลสาบฝูงหงส์ค่ะจุดชิมชาสวนสัตว์ศูนย์กีฬาแล้วก็คาเฟ่ชาไทย
ก็มีแค่สองโซนใช่ไหมครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาที่เข้าได้ นอกนั้นก็ต้องนั่งรถใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคครับ เรียบร้อยหมดแล้ว
ค่ะ
ขอบคุณครับ สำหรับจุดแรกฮะ จุดแรกจะเป็นบ่อชมหงส์เนาะนู่นก็จะมีหงส์อยู่ข้างในก็เส้นทางเมื่อกี้ฮะเส้นทางที่เรามากันมันเป็นเส้นทางคู่ขนานครับ กับทางรถยนต์เนาะแล้วก็ตรงเนี้ยจะมีแค่ รถกอล์ฟที่เช่ากับรถรางรถเมื่อกี้รถเป็นรถกอล์ฟเหมือนกันรถ ที่จะมาทุกๆ15นาทีเข้ามาได้ นอกนั้นก็ไม่มีครับ นอกนั้นมันจะเป็นอีกจุดหนึ่งเนาะมี2จุดที่สามารถเข้าได้ที่เราบอกไปเมื่อกี้อ่ะเดี๋ยวเราพามาดูหงส์นะฮะ ตรงนี้คืออะไรนะครับ ให้คุณพีชช่วยอธิบายหน่อยเร็ว
ของอะไรนะ
อธิบายหน่อยหงเหิน
หง หงอะไรก็ไม่รู้ค่ะ
หงอะไรก็ไม่รู้ เฮ้ยอธิบายเร็วอธิบายตรงนี้คืออะไรเฮ้ย
หงอันนั้นแหละ
ปลาหมอคางดำ
พ่อบอก
<laughs> เฮ้ยไม่โปรเลยอ่ะไม่โปรเลย
แล้วก็มีหงส์ดำด้วยนะ
บ่อหงทะเลสาบ
อ่า
หงหรือฮานจึงเหมือนถาม
จริงๆมีหงส์ขาวแล้วก็มีหงส์ดำด้วยแต่ว่าไม่รู้หงส์ดำไปไหน
ซ่อนตัว
อันนี้ก็เป็นปลานิลปลานิลแล้วก็มีปลาบ้าด้วย
ดำ
ป้าบ้า
แล้วก็ปากคาบ
คืออะไร
ปลาบ้า
ปลาบ้าคืออะไร
คืออะไร
ปลาบ้ามันอยู่ในวงการของปลาตะเพียนเนี่ย เขาเรียกปลาบ้า
วงการวงกรวงการเหรอ
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ๆนั่นน่ะเหรอ
อ๋อ
ปลาบ้าแล้วก็ปลานิล
อ๋อ
เฮ้ยมันมีหงส์ดำนะหงส์ดำไปไหนไม่รู้
ตรงนี้เขาก็จะมีพวกอาหารเอาไว้ล่อหงส์ให้หงส์มาแบบใกล้ๆเนาะจะได้ถ่ายรูปกันง่ายๆแล้วก็เนี่ยปลาตัวใหญ่อะ มันคือปลาพวงใช่ปะ ใช่ปะปลาพวงปลาพวงที่แบบตามน้ำตกอะไรเงี้ย อืม อ๋อเรียกปลาบ้านี่หงส์อันนี้ตัวไม่ค่อยใหญ่เดี๋ยวลองซูมเข้าไปตัวนู้นฮะ ตัวปูนปรึบเข้าไป โอ้โห แล้วก็จะมีหลบๆอยู่ตามหลืบๆซอกๆอีกนะ แล้วก็มีนู่น เดี๋ยวโอ้โหอยู่ไกลไกลจัดไกลมาก ตรงนู้นคือร้านชาที่เมื่อกี้ที่เราไปขึ้นเอารถขึ้นไปแวะเนาะแวะซื้อชาไทยก็เดี๋ยวน่าจะวนมันไม่น่าจะหรอกเขาบอกจะต้องวนไปตรงนู้นจุดนี้ก็15นาทีแล้วเดี๋ยวรถมาอ๋อมีหงส์ดำหงส์ขาวปลาคาร์ฟปลากาย <laughs> อ๋อมันคาบอาหารให้ปลาเหรอ อุ้ยน่ารักว่ะ นึกว่ามันหมั่นไส้ปลา อ๋อ อ๋อ เอามาล่อแล้วก็จะกินปลา เนี่ยครับคาบอาหารเอาให้ อ่ะแล้วยังไง งับปลา มาอีกเป็นกลุ่มโอ้โห น่ารัก <laughs> พองขนด้วยว่ะไปแล้วฮะเมื่อกี้เล่นกับปลาไปละ อันนี้เป็นเลนจักรยานฮะเลนจักรยานก็จะวนรอบเลยนะอันนี้จุดที่3ของฟาร์มทัวร์ครับก็จะเป็นสวนสัตว์เนาะเมื่อกี้เรามาจากนี้จุดที่1มันก็จะวนรอบๆนะครับตามแผนที่เลยวนรอบมาถึงจุดนี้แต่จุดที่2เราไม่ได้แวะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นร้านกาแฟ ที่ร้านชาพูดผิดที่เราแวะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นตรง zipline ที่เราไปตอนแรกก็จะมีจุดนี้ครับที่เข้าไม่ได้2จุด3จุดพูดผิดนี่เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในครับมันมี2ฝั่งเนาะนี่เข้าไปดูฝั่งนี้ก่อนฝั่งนี้มียีราฟม้าลายนี่อันนี้ม้าลาย ดีดมีดีดฮัลโหลเฮ้ย ดีดดีดมีเสียงเนี่ยฮัลโหล เนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ย โอ้ยดึง พอเห็นอาหารเริ่มมาเริ่มค่อยๆเดินเข้ามากันหมดอ้าวมียีราฟอยู่หนึ่งตัวนะฮะแล้วก็นี่ <laughs> ม้าลาย
เร็วเร็วเร็วกินเร็วเอา
อ้าว อ้าวอะไรอ่ะ
เป็นไงโดนลูกก็เล่นแล้วเป็นไง
ขอยืมสักอันหนึ่ง
อะไรคะ ยืมต้องมาคืนนะคะ
เอางั้นไม่ยืม อ้ำ
ตี
กินกินกินเร็วกิน
กินดิ กินดิ
กินกิน
กิน
พวกนายอ่ะ วู้ วู้แค่ฉันจะให้อาหารพวกนายเดินหนีหมดเลยเอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่า เอาเปล่า กินเปล่า เนี่ย จับหน่อยจับหน่อยจับหน่อยขอสัมผัสนิดนึงจับหน่อย จับหน่อย จับหน่อยเฮ้ย หนี จับหน่อยจับหน่อยจับสัมผัสนิดนึง
ไปไปไป
รอไว้รอไว้จะขอลูบหัวทีนึง
มีขนไหม
มันสักๆอ่ะมันขนมันหยาบอ่ะ มันเหมือนพรมเช็ดเท้าอ่ะ
เธออยากจับตัวฉันเหรอดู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 
เหมือนขยะแขยงอ่ะ เฮ้ยจับหน่อยจับหน่อยสัมผัสหน่อยได้ไหมจ๊ะ เฮ้ยหนูเฮ้ยมันนี่สัมผัสหน่อยสัมผัสหน่อยหนีหนี แค่นั้นแหละ
โอ้ย เขาดึงแรงมากเลย
กระชากอ่ะเรียกว่ากระชากวิญญาณดีกว่าอันนี้ตัวอะไรอ่ะ
เพื่อนมึงอ่ะ
อืมใช่
โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวเราอย่าเพิ่งใช่ดิจับหน่อยแล้วเฮ้ย อุ้ยเธอเราขอถ่ายเธอหน่อย มาซะเร็วตกใจ
เอาถ่ายใส่ให้หน่อย
ที่รัก อย่าดึงสิ เบาๆใจเย็นๆนั่นแหละ เราอยากรู้ว่ามันคือตัวอะไรอ๋อมันคือวัววาตุซี่ลักษณะมีเขาแหลมยาวที่สุดในโลกก็เป็นอยู่ในตระกูลวัวและกำเนิดอยู่ในทวีปแอฟริกาพบมากในกันดาน่ารักดีน่ารักดีเขามันสวยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูม้าแคระกันต่อฮะเนี่ยพอมันอยู่ใกล้ๆกันเวลามันกินกันไปกินกันมากินหญ้าเนี่ยเขามันก็โขกกันป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กตลอดเวลาเลยนะดูดิ ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก ดูใช้ชีวิตลำบากนะเนี่ยฝั่งนี้ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก เกี่ยวกันไปเกี่ยวกันมาเนี่ยฝั่งนี้ก็ใช้ย่อยป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กเคาะหัวกันอยู่นั่นแหละอ่ะแต่จุดนี้เขาค่อนข้างใส่ใจนะเพราะว่าเอารั้วมากั้นไว้เนาะเป็นรั้ว2ชั้นให้ยื่นไปให้เพราะว่าเขามันค่อนข้างยาวแล้วก็แหลมด้วยเฮ้ยมีกระต่ายด้วยน้องน้องน้อง น่ารักน่ารัก พอไม่มีอาหารให้น้องแล้วน้องไปเลยโอ้ยขนนุ่มฟูอุ้ยเยอะเยอะเยอะมากเยอะมาก
ไปให้แพ้
โอ้ยยืนสองขาเต็มเลยโอ้ยน่ารัก
โอ้ยขี้เกียจดู
น่ารักน่ารัก นี่เพื่อนเรามาแคะว่าไงเพื่อน ฮัลโหล เกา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 อันนี้เรานั่งอยู่นะดูความแคะ เท่านี้ สวัสดีเพื่อนสวัสดีสวัสดี แม่ครับแม่ครับหมูเด้งอยู่ไหนครับแม่
ไม่มี
<laughs> หนูอยากดูหมูเด้งนะครับ <laughs> จับแบบไม่มอง
จับได้เนี่ยพี่ให้จับเนี่ยเห็นไหม
เฮ้ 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 ฮัลโหล
ความจริงตัวนี้หยิ่งมากเลยนะ
อ้าว
มันขี้กลัว
อ้าวเฉย
ให้เลยมันดึงด้วย ระวังนะ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละลูกอ้าวแล้วไปเลยเหรอ ทิ้งฉันไว้นี่เลยเหรอ พวกเธอหนีกันหมดเลยเหรอน่ารักอ่ะ ดูดใหญ่เลยดูดใหญ่ดูดดูดดูดอย่ากัดดูดดูดลูกดูดนั่นแหละเอ้ยนี่นิ้วกูนิ้วกูเก็บไว้ วู้ อ่ะจับปั๊บดูดแล้ว จุ๊บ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  แงะ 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 อ้ำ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 
อืม
<laughs> นี่สภาพของคนหมดนะ ไม่พูดไม่จานั่งเงียบขรึมโอ้โหทำสายตาที่ดุเบะปากเล็กน้อย
จะแย่งนมแพ้กินแล้วฟูจิอ่ะ
<laughs> เห็นแล้วหิว
มันมาเล่นบนหัวโทงมา
สำหรับสิงห์ปาร์คกับจุดที่ผมไม่เคยเข้าไปก็จะประมาณนี้ครับไม่ได้เที่ยวแบบเพลินๆเดินดูสัตว์อย่างนี้ก็นานมากๆแล้วครับถ้าจำได้นี่ก็คือตอนเด็กๆเลย แบตหมดไปแล้ว
กลับแล้วเหรอ
<laughs> แบตหมดแล้วนะ เคิมเคิมเคิมอยู่ เช่วัวหกสูง <laughs> เฮ้ยเอ้ยไม่ใช่สูง balance มือเดียวโอ้โหเท่ว่ะอันนี้คืออะไรนะ
อันนี้คือเจ้าแม่กวนอิมที่ใหญ่ที่สุดในเชียงราย
อ๋อ อ๋อ
ถ้าใครมาที่เชียงรายก็ต้องแวะ
มีช้างด้วยมีช้างด้วยอันนี้คืออะไรอ่ะ
โดนน้ำท่วมหมดเลย
ช้างบ้านกะเหรี่ยง โอ้โหเละเออ เมื่อก่อนน่าจะสวยใช่ไหม
ใช่ใช่
อืมฝั่งนี้ก็ยับเยิน
น้ำท่วม
ยังเคลียร์ไม่หมดเลยนะเนี่ยอันนี้เราไปไหนกันเนี่ย
นี้เรามาดูความเสียหายของหมู่บ้านกะเหรี่ยงคอยาว หมู่บ้านรวมมิตร ทางไปอุทยานแห่งชาติลำน้ำกกนะ
ลำน้ำกกอชลำน้ำกก
เชียงราย
มันมีแต่โคลนอะเศษไม้อันนี้โดนก่อนเลยปะ
ใช่ เละหมดเลย
ก่อนแม่สายใช่ไหม
ไม่หลังแม่สายแม่สายโดนก่อน
เอาแม่สายก่อนแล้วก็มาตรงนี้แต่ตรงนี้ก็หนักเหมือนกัน
สุดหนักมากก็มีช้างตายด้วยนะ
มีด้วยเหรอ
ใช่ช้างพัดตกน้ำไปตาย ที่เชียงใหม่อะช้างตาย
โอ้โห ฝั่งนู้นก็เละเหมือนกันครับโอ้โห ปูนพังหมด เละเทะ แล้วตอนนี้ก็น้ำยังแรงแล้วก็แดงๆอยู่ด้วย อ๋อ ฝนใช่ใช่เมื่อคืนก็ตกอีกปล่อยๆ อันนี้เป็นบ้านเหรอ
ใช่เนี่ยมีคน
ตอนแรกนึกว่าตรงนั้นเป็นรีสอร์ท
อยู่ในบ้านด้วย
อ๋อ
ตำไทยอยู่หรือเปล่า
กูสั่งตำไทยเหรอ
ใช่ นั่นนี่กูตำอะไร
อันนั้นปูปลาร้า สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับเพราะว่าจริงๆอ่ะผมอยากจะตัดให้จบถึงกรุงเทพเลยเพราะว่าเรายังมีจุดแวะเที่ยวอีกหลายจุดเลยครับผาหมีผาฮีแล้วผมดูแล้วว่ามันน่าจะยาวเกินไปครับก็เลยเอาแค่นี้ก่อนละกันเนาะอีกอย่างหนึ่งคือผมไม่ได้อัพคลิปมาประมาณ1อาทิตย์แล้วเพราะว่ามัวแต่เตรียมงาน meeting เนาะมันค่อนข้างที่จะวุ่นวายอันนี้ผมก็เพิ่งกลับมาจาก meeting เมื่อวานก็เลยรีบตัดให้ดูก่อนกลัวทุกคนจะคิดถึงไม่รู้คิดถึงหรือเปล่านะแล้วก็ในคลิปนี้มันไม่มีการขี่มอไซค์เที่ยวครับผมก็เลยกลัวว่าเดี๋ยวจะเบื่อๆกันนะเลยตัดสินใจว่าโอเคเอาตัดแยกไว้ดีกว่าแล้วก็เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆที่ไปเที่ยวเชียงรายแล้วไปกับครอบครัวอยากจะพาน้องๆพาเด็กๆไปดูสวนสัตว์เนาะและเดี๋ยวคลิปหน้าครับถ้าเผื่อผมตัดทันก็จะลงพรุ่งนี้เลยครับที่เราเดินทางด้วยมอไซค์พ่วงลากคลิปหน้าก็จะเป็นการพาเที่ยวที่แม่สายแล้วก็เดินทางกลับมาที่กรุงเทพผมบอกเลยว่าเหตุการณ์ระหว่างทางนี่ก็สนุกเอาเรื่องอยู่เหมือนกันไม่รู้ว่าพอขับรถยนต์เที่ยวแล้วเป็นอารมณ์ประมาณนี้เพื่อนๆจะรู้สึกยังไงยังไงก็ฝากคอมเมนต์ติชมหรือว่ามีข้อไหนที่จะเสนอแนะในคลิปนี้บอกผมหน่อยละกันนะผมอยากรู้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณที่ติดตามรับชมกันโดยเสมอมาสวัสดีครับ